นักธุรกิจด้านการท่องเที่ยวชาวเวียดนาม เชื่อว่าหากปรับเปลี่ยนวิธีคิดการจัดการด้านท่องเที่ยวของเวียดนามจะสามารถแซงไทยได้ภายในระยะเวลา 5-10 ปี แต่ชาวเวียดนามยังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป บางคนยังคงติดใจสงสัยว่า 30 ปีผ่านไป การท่องเที่ยวเวียดนามไม่เคยแซงหน้าประเทศไทยยังไม่สามารถทำได้ นักธุรกิจด้านการท่องเที่ยวชาวเวียดนามมีความเชื่อมั่นด้วยเหตุผลอย่างไร รวมถึงความเห็นของชาวเวียดนามที่มีต่อเรื่องนี้จะมีความแตกต่างอย่างไรบ้าง ติดตามรายละเอียดกับสารพัดสารพันครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม แต่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับของประเทศไทย จากบทความของสำนักข่าว BBC ภาคภาษาเวียดนาม เผยแพร่บทความด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หัวข้อบทความตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่การท่องเที่ยวเวียดนามจะแซงหน้าไทย เป็นบทความที่เน้นนำข้อมูลด้านการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ เปรียบเทียบกันโดยชี้ให้เห็น จุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคปัญหามาตรการที่จะนำไปสู่การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามโดยใช้ไทยเป็นแนวทาง เพื่อเป็นคำตอบต่อคำถามของบทความนี้ ขอเสนอเฉพาะข้อมูลที่น่าสนใจบางส่วน เริ่มจากตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนเวียดนามมากเป็นประวัติการณ์ปี 2568 9 เดือนแรกปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยือนเวียดนามแล้วกว่า 15 ล้าน4แสนคน เพิ่มขึ้น 21.5% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา คนจีนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุดเกือบ3ล้าน9แสนคน และคิดเป็นเกือบ1ใน 4 ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนเพิ่มสูงขึ้นถึง 44% เมื่อเทียบกับช่วง 9 เดือนแรกของปี ส่วนตัวเลขจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยรายงานตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 26 ตุลาคมปีนี้ มีจำนวนมากกว่า 26 ล้าน2แสน5หมื่นคน ลดลง 7.25% เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันปีที่แล้วสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นเดือนกันยายนมีประมาณ3ล้าน3แสนคน ครับถึงตรงนี้เราก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวจีนเขาไปเที่ยวเวียดนามมากกว่าเมืองไทยประมาณ 600,000 คน ประกอบกับรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กเดือนกันยายนปีนี้ที่ระบุว่าประเทศไทยยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ในภูมิภาคแต่กำลังค่อยๆสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดการเติบโตอย่างรวดเร็วกำลังปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวที่มีมูลค่าสูงหลายพันล้านดอลลาร์นอกจากประเทศเวียดนามยังมีประเทศมาเลเซียที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเพิ่มสูงขึ้นถึง 35% ช่วงครึ่งปีแรกจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นเกือบ 50% ข้อมูลจากบริษัทติดตามการท่องเที่ยวของจีน China Trading Case แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวของไทยจะทำให้สูญเสียรายได้กว่า 3,500 ล้านดอลลาร์คาดว่าเงินส่วนหนึ่งจะไหลไปที่เวียดนามและประเทศเพื่อนบ้านปี 2567 สถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ เวียดนามรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 17 ล้าน5แสนคน เป็นอันดับที่ 3 รองจากประเทศไทยที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนเป็นอันดับที่ 1 สูงถึงประมาณ 35 ล้าน5แสนคน มาเลเซียเป็นอันดับที่ 2 ประมาณ 25 ล้านคน เอาละครับ ต่อไปจะเป็นมุมมองจากประธานบริษัทด้านการท่องเที่ยวในโฮจิมินห์ซึ่งเป็นความเห็นที่จะเป็นคำตอบ หัวข้อของบทความนี้เริ่มจากจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามเขาเห็นว่าศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามที่ไทยไม่มีเช่นที่ราบสูงระบบคลองทางทิศตะวันตกเวียดนามมีเสถียรภาพทางการเมืองไม่มีการประท้วงแต่ความเป็นมืออาชีพทางด้านบริการและการท่องเที่ยวไทยดีกว่าเวียดนามเวียดนามตามหลังประเทศอื่นๆอยู่มากคือการเชื่อมต่อ นักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยคือแขกของคนไทยพวกเขาสามารถกินและเล่นได้ทุกที่แต่ในเวียดนามคุณไปที่ใดที่หนึ่งหากไม่ใช้บริการใดๆในสถานที่นั้นคุณจะถูกจ้องมองและถูกเผาครับน่าจะหมายถึงการจ้องมองแบบเอาเป็นเอาตายคงจะประมาณนี้นะครับและเขายังให้ความเห็นต่อไปอีกว่าประเทศไทยเชื่อมโยงแหล่งช้อปปิ้งกระจายรายได้และรายรับจากแหล่งช้อปปิ้งทัวร์ที่เดินทางมาเมืองไทยได้รับการยกเว้นค่าเดินทางทั้งหมดแถมจ่ายเงินคืนให้บริษัททัวร์บริษัทรถบัสแม้แต่ไกด์นำเที่ยวจากเวียดนามอีกด้วยเหตุนี้ทัวร์ที่มาไทยจึงมีราคาถูกมากมาตรการที่จะช่วยทำให้การท่องเที่ยวของเวียดนามแซงหน้าการท่องเที่ยวของไทยมาจากองค์ประกอบของการเปลี่ยนแปลงประการแรกวิธีคิดกำหนดให้การท่องเที่ยวเป็นภาคเศรษฐกิจไม่เน้นปริมาณแต่เน้นรายได้กลุ่มลูกค้าระดับไฮเอนด์จำนวนแขกที่กลับมาพักอีกผู้ดูแลด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามมาจากการแต่งตั้งทางการเมืองต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญมีความเป็นมืออาชีพมีความสามารถมาบริหารจัดการประการที่ 2 การเชื่อมโยงภายในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปัจจุบันต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตนเองถนัดเช่นปัญหานักท่องเที่ยวซื้อทัวร์ล่วงหน้า 6 เดือนแต่ราคาสินค้ากลับขึ้นกระทันหันหากดำเนินการต่อไปจะขาดทุนแต่ถ้าไม่ทำลูกค้าก็จะฟ้องร้องหากปรับเปลี่ยนวิธีคิดการบริหารจัดการการท่องเที่ยวของเวียดนามจะสามารถแซงไทยได้ภายในระยะเวลา 5-10 ปี ถึงแม้ว่าปีนี้เวียดนามจะมีนักท่องเที่ยวจีนแซงหน้าประเทศไทยเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของตลาดการท่องเที่ยวในภูมิภาคสำหรับความเห็นจากนักวิชาการด้านการท่องเที่ยวของไทยจากมหาวิทยาลัยนครพนมให้ความเห็นว่าการท่องเที่ยวไทยจะแซงหน้าได้ในระยะเวลาสั้นด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่ดีประสบการณ์บริหารการจัดการด้านท่องเที่ยวยาวนานการบริการด้านการท่องเที่ยวอยู่ในระดับมืออาชีพแต่อีกประมาณ 5 ปีหรือมากกว่าหากประเทศไทยไม่สามารถแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยปัญหาด้านอาชญากรรมธุรกิจใต้ดินของกลุ่มจีนเทากรณีดาราจีนถูกล่อลวงให้มาทำงานในเมืองไทยในช่วงต้นปีแล้วโดนส่งต่อไปยังเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมในพม่าถึงแม้ว่าทางการไทยจะสามารถช่วยเหลือออกมาได้ก็ตามแต่ก็เสียภาพลักษณ์ส่งผลกระทบด้านการท่องเที่ยวปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยเขมรปัญหาด้านต้นทุนและความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยว หากประเทศไทยไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ การท่องเที่ยวของเวียดนามอาจแซงหน้า กลายเป็นจุดหมายปลายทางอันดับที่ 1 ในภูมิภาค โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนสำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยด้วย มาตรการการดึงดูดนักท่องเที่ยวระยะสั้นอย่างเช่น การอำนวยความสะดวกวีซ่าท่องเที่ยว การจัดแคมเปญดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเฉพาะกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มชาวจีน เป็นต้นสำหรับมาตรการระยะยาว เช่นการขยายฐานลูกค้านอกจากนักท่องเที่ยวชาวจีนไปยังนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย ยุโรป เป็นต้น ครับนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนของบทความ มีการเปรียบเทียบด้านการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองประเทศ ในเรื่องจุดเด่นปัญหาอุปสรรค ด้านการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ รวมถึงมาตรการที่จะขจัดอุปสรรคด้านการท่องเที่ยว หากเวียดนามสามารถดำเนินการได้ตามมาตรการ มีความเชื่อว่าการท่องเที่ยวเวียดนามจะแซงหน้าการท่องเที่ยวไทยได้ภายในระยะเวลา 5-10 ปีแต่สำหรับความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่อ่านบทความนี้อาจมีมุมมองที่แตกต่าง ไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าการท่องเที่ยวของเวียดนามจะสามารถแซงไทยได้ อย่างเช่นมีความเห็นว่าเวียดนามไม่สามารถเหนือกว่าประเทศไทยในด้านการท่องเที่ยว ชาวเวียดนามอีกคนประชดประชันว่าผ่านแล้วหรือ แต่ในรายงานและสื่อในเวียดนาม ทุกอย่างคือ DNA อันดับที่ 1 ของเอเชีย คอมเมนต์ถัดไปพูดถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนว่า นักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่ในเวียดนามมีเงินน้อย ความเห็นต่อไปไม่เชื่อว่าการท่องเที่ยวเวียดนามจะทำได้ โดยบอกว่า 30 ปีผ่านไป ยังไม่เคยข้ามประเทศไทย อีกคนคอมเมนต์คล้ายกันสั้นๆว่า อย่าฝันถ้าไม่มี มุมมองถัดไปมีความเชื่อว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเวียดนามได้เปรียบประเทศไทย โดยอธิบายว่าประเทศไทยไม่พอจะเทียบทิวทัศน์ท่องเที่ยวธรรมชาติของเวียดนาม เวียดนามมีความหลากหลายอุดมไปด้วยทิวทัศน์ ธรรมชาติชายฝั่งวิ่งไปทั่วประเทศ ที่มีป่าภูเขา3ส่วน4แห่ง และโดยเฉพาะพื้นที่อยู่ติดกับประเทศจีน มีผู้คนเข้าชมจำนวนมาก อีกคอมเมนต์เห็นว่า ถ้าคุณเอาชนะตัวเองได้ คุณก็จะเอาชนะประเทศไทย มุมมองต่อไปเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ โดยเขาบอกว่าเมื่อไหร่การหลอกลวงทั้งหมดจะหยุดลง คอมเมนต์ถัดไปยอมรับความเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยว่า สนามบินประเทศไทย ศูนย์กลางรับส่งระหว่างประเทศของเอเชีย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่กรุงเทพกลายเป็นจุดแวะพักของผู้มาเยือนต่างชาติจำนวนมหาศาลทุกปี ทำเลใจกลางนโยบายสายการบินเปิด และบริการที่ดีทำให้ที่นี่เป็นประตูสู่โลก แล้วเวียดนามล่ะ สนามบินลองถันเราสามารถทำเช่นเดียวกัน เพียงแค่เวลามากขึ้นกลยุทธ์และการประสานในโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายและการเดินทาง และขอปิดท้ายด้วยความเห็นของชาวเวียดนาม ที่เขารู้สึกพอใจกับสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยว โดยบอกว่าไม่ต้องนำหน้าใครไม่เป็นไร แต่ทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกปีมากกว่าปีก่อนๆก็โอเค ครับนี่ก็จะเป็นความรู้สึกของชาวเวียดนามบางส่วน ที่มีความเห็นแตกต่างกันออกไป แต่หลายคนกลับไม่เชื่อว่าการท่องเที่ยวเวียดนามจะสามารถแซงหน้าไทยได้ ภายในระยะเวลา 5-10 ปี ครับติดตามอ่านบทความรวมถึงคอมเมนต์จากชาวเวียดนามทั้งหมด ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิป หากถูกใจอย่าลืมกดติดตามสารพัดสารพัน กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ เป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ